ทุกคนไปขายของกับป้ากัน ไปทางนี้ดีกว่า ป้าจะมาขายของ เอ้ย ขายขนมปังที่ทำเองนี่แหละ มาขายที่ทะเลทุกเสาร์อาทิตย์ ขายดีอยู่เด้อ ขายแค่เช้ากับเย็น โอ้ยวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยแต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีใครมาเดินเราก็นู่นเลย อมตะ ถั่วดำ เอ้ยถั่วดำ <laughs> แมวแมวอุ้ยแมวตัวนี้น่ารักจัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่อากาศดีนะทุกคนเนี่ย โอ้มันได้ที่เก่า กุญแจบ้านอยู่ในซอกเนี่ยแม่ล็อกประตูรั้ว
ข้างๆล็อกปะ
ฮะ
ข้างๆล็อก
ข้างๆไม่ล็อก
เออขอไปข้างๆไม่ไหวมันมาจอด
เอาเร็วหยิบสิหยิบสิเดี๋ยว
ไปอยู่ไป
ทุกคนนี่ขนมป้าก็จะมีประมาณนี้ มีเค้กกล้วยหอมบราวนี่ ปังหนึบ แล้วก็อะไรวะ เรียกอะไรวะคุกกี้ คุกกี้โอ้นี่ขนมเปี๊ยะบอกเลย ขนมเปี๊ยะทำเองนะอร่อยมากแป้งนิ่ม นิ่มมาก นี่เลยจ้าแบรนด์ของเราเอง โอเค ใครสนใจทักมาได้นะ วันนี้ก็จะมีคนมาเดินอยู่นะทุกคน แต่กว่าจะได้ขายก็ประมาณ7 โมงกว่า7 โมง เพราะว่าเราต้องมาเอาจอดไว้ก่อนที่เดิมๆของเราเอ้ยอันนี้มา <laughs> เดี๋ยวดูนะทุกคน เดี๋ยวดูมันวิ่งมาหมาจร <laughs> อย่าขายของขายของไม่ได้ไม่ได้ขายของ ขายของนะฉันขายของ เอ้ยดูดูดูน่ารักไง นั่งลงนั่งลง บางคนก็เรียกขาวบางคนก็เรียกหมี เออ อุ้ยใครมา อุ้ยทะลึ่งจริงๆเลย เฮ้ยให้เขามาขี้มาเยี่ยมมึงเหอะ ไปเดินเลยไปเดินออกกำลังกายมาเหรอ ทำไมอ่ะ ใคร ใคร เสียงดังฟังชัด ใครอยู่ใกล้มาแวะได้นะคะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตอนเช้า เนี่ยขายแค่เช้าเดียวนะ เย็นเย็นไม่น่าจะขายอีกแต่ถ้าขยันก็ จะทำมาขายอีก แต่ถ้าเหนื่อยก็ไม่น่าจะมาขายแล้วล่ะ เพราะวันนี้มีคนสั่งไปลงทานอีก100 ชิ้น ไม่ใช่100 ชิ้นนี่120 ชิ้น ทำแค่นั้นนะวันนี้เหนื่อยเพราะว่าทำ ทั้งอาทิตย์เลยเอาง่ายๆไม่ได้หยุดเลยทั้งอาทิตย์เลย ทั้งอาทิตย์เลย เดี๋ยวมหาลัยปิดอะก็จะเบาแรงลงมาหน่อยจะได้ทำน้อยลงแล้ว มหาลัยก็จะปิดกลางภาคแล้ว โอเค ฝากเป็นกำไรให้ ฝากเป็นกำไรว่าซั่น ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะทุกคน ดูคลิปให้ป้าหน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ